แจกสูตรวิธีทำชานมไข่มุก brown sugar นะครับผมพร้อมกับเคล็ดลับในการชง ชงยังไงให้หอมมันกลมกล่อมครับพี่บิ๊กว่าถ้าทำขายเนี่ยลูกค้าติดใจแน่นอนพี่บิ๊กจะเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับด้วยคอฟฟีเมตครีมเทียมคุณภาพดีครับผมไม่ว่าเราจะชงกับเมนูเครื่องดื่มใดๆนะครับก็หอมอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับที่สำคัญไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มด้วยนะครับใช้แล้วเนี่ยลูกค้าติดใจอร่อยยืนหนึ่งแน่นอนครับผมเราตักเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับต่อมาก็เตรียมน้ำร้อน 150 มิลลิลิตรครับ ใส่ผงใบชาแดงอัดสำลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากัน พักไว้ 1 นาทีนำมากรองเอาน้ำชานะครับ ชักกลับไปกลับมาแบบนี้ 4-5 รอบได้เลยครับผม ใส่คอฟฟีเมตครีมเทียมนะครับที่เราเตรียมไว้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะครับผม ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไป 30 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นหวาน 30 มิลลิลิตรเช่นกันครับผม ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ เตรียมแก้วขนาด 22 ออนซ์มานะครับ จากนั้นก็บีบสลับ brown sugar ลงไปบริเวณขอบด้านในแก้วครับผม ใส่ไข่มุกลงไปครับ แล้วก็กลิ้งให้ทั่วแก้วเลยนะครับ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ เทชานมไข่มุกของเราลงไป ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ชานมไข่มุก brown sugar ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ มีความหอมชา มีความเข้มข้นกลมกล่อมนะครับ รสชาติชัดเจนจากการใช้คอฟฟีเมตครับ เครื่องดื่มหอมมันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ไม่กลบกลิ่นชาแน่นอนครับ พี่บิ๊กว่าทำขายเนี่ยได้กำไรดีลูกค้าติดใจในรสชาติแน่นอนครับผม หาซื้อคอฟฟีเมตได้ง่ายๆนะครับผมที่แม็คโครทุกสาขาเลยครับ และทาง LINE Nestle Professional ได้เลยครับผม อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับ